แข็งแรงด้วย
นั่นแหละเราคิดว่าคำว่าสุขเขียนยังไงเขียนเลย อ่ะแล้วไง
นั่นมันของ
มีความสุขอ่ะ
นั่นมันนะนั่นมันกอไก่แล้ว
อ่ะ โปรดโปรดยังรู้เลยเหรอ
ใช่
โปรดก็รู้ว่ามันเป็นกอไก่แล้วต้องเป็นอะไรสุขต้องเป็นอะไรขอไข่
เอาเขียนผิด
อ่ะแก้ให้เป็นขอไข่ได้เอา
ได้ไหมอ่ะ
โปรดเป็นคนบอกนะเนี่ยเมื่อกี้นั่นมันกอไก่แล้ว
ว่าเป็นกอไก่แล้ว
สองสาม
ทุกคนค่ะ
จ๋า
วันนี้หนูวันนี้วันพ่อน้องปอดนะคะวันนี้น้องปอดจะมาเซอร์ไพรส์วันพ่อของน้องปอดค่ะ
อ่าจะเซอร์ไพรส์วันพ่อเหรอ
ใช่ค่ะ
เราจะทำอะไรอย่าให้อย่าให้ป๊าป๊ารู้เด็ดขาดนะพร้อมยัง
โอเคค่ะแล้วค่ะ
นี่ เราแอบทำการ์ดอวยพรวันพ่อ ต่อไปนี้จะเป็นการลงมือทำของเด็กหญิงอะไรนะ
เด็กน้อยนี้ไม่ใช่ค่ะ
อ่า
น้องปอดเราเอื้อมมาบายสีชมพูนะคะ
อ่าน้องโปรดรักป๊าป๊าไหม
รักมาก
อ๋ออยากจะบอกอะไรกับป๊าป๊าไหมเนื่องในวันนี้วันเป็นวันพ่อ ให้ให้คุณพ่อเป็นยังไงป๊าป๊าเป็นไง
ป๊าป๊า
สุขภาพอะไรนะ อะไรนะที่น้องโปรดเคยพูดอ่ะ
สุขภาพแข็งแรงรักน้องปอดมากๆนะคะ
อ่า
เนี่ย
อย่างนี้นะให้ป๊าป๊า รวยๆไหม นี่อยู่กับหนูอะไรนะ
นั่นนั่นได้รักป๊าป๊านะคะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะอ่ะ
เหมือนเหมือนที่พี่เห็นเหมือนที่พี่คิวบอกวันแม่
อ่าใช่ดูนะครับนี่นะครับแอบทำการ์ดให้ป๊าป๊านะตอนนี้ป๊าป๊ายังไม่รู้ตัวนะว่า น้องโปรดกำลังทำอะไรให้
หนูหนู หนูหนูหนูไม่รู้หนูไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกนะนี่ไงเราไปแอบตัดใช่ไหมอันนี้คือมือของใครเนี่ยขนาดมือของใคร
ขนาด
ของเนี่ยตัดมาจากมือใคร
คอป๊าป๊า
นี่มือของน้องโปรดไงเนี่ยเห็นไหม
ของน้องปวด
อ่าแล้วก็เราจะระบายสีหัวใจหัวใจแสดงถึงความอะไร
ขอความรัก
ความรักถูกต้องเห็นไหมมีรูปด้วยแล้วแล้วใครไปขี่อยู่บนหลังป๊าป๊าน่ะ
น้องปวด
เอ้ยสุดยอด
น้องปวดตัวเอง
ขี่นั้น
จะ ยังตัวกระเปียกอยู่เลย
ตอนนั้นน่ะนะ
ใช่
มันยังตัวกระเปียกอยู่เลย
ตอนนี้โตไปสาวแล้ว
ตอนเนี้ย <laughs> ตอนเนี้ยนะ
ใช่
เอ้ยเออแต่เดี๋ยวขอดูตอนนั้นหน่อยสิ อุ้ยตัวกระเปียกอยู่เลยอะเนาะโอ้โหแต่ตอนนี้เป็นไงนะ
อืม โตไปสาวแล้ว
ตัวเป็นสาวแล้วอื้อหือดูสิเนี่ยตั้งใจทำเดี๋ยวข้างหน้านะข้างหน้าต้องเขียนอวยพรให้ป๊าป๊านะเขียนได้ยังหนังสืออะ
เขียนได้
เขียนได้แล้วทำไมจะเขียนไม่ได้
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องให้ใครจับมือ
ไม่ต้องให้ใครจับมือเนาะไม่ต้องให้ใครช่วยเลยเนาะสุดยอดอะโอเคแล้วลูกทำไปไหนเหลืออีกอ่าได้หัวใจแล้วมีกี่ฝั่งหัวใจอะ นี่นะป๊าป๊าเห็นปั๊บ แล้ว
ติดมือสีฟ้า
เออป๊าป๊าจะคงจะแบบเออใครทำเนี่ยคอยดูนะ
สีฟ้า
โอ้นี่ตั้งใจสุดๆอย่าลืมนะระบายเล็บด้วยนะเรามีต้องใส่เล็บด้วยทาสีเล็บด้วยอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าป๊าป๊าเห็นแล้วป๊าป๊าจะรู้สึกยังไงนะกับที่น้องโปรดมาแอบทำการ์ดเซอร์ไพรส์ในวันพ่อในปีนี้โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปไหว้ป๊าป๊ากันด้วยเนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปดูเลย
เป็ดนะซื้อซื้อดอกไม้มาแล้วนะคะ
อ้าวมีแล้วดอกไม้มีแล้วไว้ไหว้ป๊าป๊าด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน เขียนเสร็จยัง
หนูเขียนเสร็จแล้ว
ไหนขอดูหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างอ๋อนี่คือด้านหน้านะนี่ยังไม่ได้แบบตกแต่งนะ
นี่ นี่ไง
วันนี้เป็นที่ห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
วันวันวันนี้
แล้วก็คนนี้ชื่อว่าคนโปรดอะไรเนี่ยอ่ะเขียนว่าอะไรหนูเขียนว่าอะไร
หนูรักป๊าป๊านะจ๊ะ
หนู อ๋อมากๆด้วยแล้วถ้าเกิดเอาไปให้ป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าเขาจะเปิดยังไงไหนลองเปิดให้ดูหน่อยสิว่าเขาใช้ยังไงหนึ่งสอง ไหนไหนดูดิการ์ดที่หนูทำอ่ะหนึ่งสองสาม ข้างในมีอะไรหนึ่งสองสามจิ้ว โอ้ มีรูปด้วยเหรอโอ้มีหัวใจมีรูปโอเค นี่เดี๋ยวพี่ริวเขาจะทำแล้วเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่พี่ริวเขาเอาแล้วครับเริ่มต้นจากการที่เราจะต้องใช้มือของเราเองก่อนนะของโปรดได้ยังเสร็จยังของโปรดอะ เสร็จแล้วใช่ไหมโอเคเอาแล้วตอนนี้ได้มือพี่ริวแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปทำกันต่อเลย ต่อไปเป็นมือของใครมือพี่คิวคิวมาการ์ดวันพ่อนะครับวันนี้เราจะใช่ นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีต้นคริสต์มาสด้วย <laughs> เออนี่นะเดี๋ยวเอามือวางตรงนี้ทำการ์ดใช่ปะใส่ไปโอเคแล้วทีนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะวาดลงไปแล้วเราก็จะเขียนการ์ดด้วยมือเดี๋ยวไปดูกัน เออนั่นแหละสวย
พอยัง
โอเคให้สุดได้ละอ่ะโอเค นี่
ต้องอีกไหม
อ่ะเอาให้สุดเลยดึงให้สุด อ่าทีนี้แหละเราจะได้การ์ดมือแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนตกแต่งกันเลยละกัน ฮะ โอ้โอเคโอเครอแป๊บหนึ่ง
เอาแบบมีเพลงด้วยนะ
อืม ตอนนี้พี่ดิวเขากำลังเขียนคำอวยพรให้ป๊าป๊าอยู่เข้าใจไหมอืม
กระโดดด้วย
โปรดขวดเขียนคำอวยพรยัง โปรดอวยพรให้ป๊าป๊าว่าไงนะ ขอให้อะไรนะ
ขอให้อะนะ
ป๊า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 
ป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรงแม่รักป๊าป๊ามากนะคะ
อ่ะ อ๋อ โอเคอันนี้เดี๋ยวพี่ริวเขาเขียนเป็นแบบความลับเป็นแบบความลับไม่ให้รู้โอเคป่ะอืมเอาไปเราไปดูเราไปเขียนไว้ก่อนเพราะว่าเป็นความลับ เรื่องนี้ต้องห้ามให้ป๊าป๊ารู้โอเคปะ
ก็เบรส่งในกลุ่มป๊าป๊าก็รู้สิ
ใช่ไหม ยังยังเรายังไม่เคยได้ส่งอ่ะ
โอเคหนูไม่ได้บอก
ห้ามบอกนะว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่เดี๋ยวถ้าบอกมันจะเป็นการไม่อะไร
หนู เบ๊เบ๊
ไม่เซอร์ไพรส์ใช่ นั่นแหละเดี๋ยวคอยดูพี่คิวเขาจะทำ
เบ๊เบ๊
แบบอย่างสวยเลยนี่คือความตั้งใจนะจากใจเลยนะเนี่ย
แล้วหนูใช้ใช้แค่อันนี้แต่จริงๆหนูบอกพี่
เออก็บอกก็เรารู้กันได้แต่ป๊าป๊าเนี่ยห้ามรู้เพราะว่าเราจะเซอร์ไพรส์ป๊าป๊าคนเราจะเซอร์ไพรส์ใครเราห้ามให้คนนั้นรู้
โอเคหนูไม่ได้บอก
ใช่ เอเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเราไปดูว่าพี่คิวเขาจะตั้งใจทำแล้วก็เขียนคำอวยพรให้ป๊าป๊า
เบ๊ เบ๊ค่ะ พี่ หมายว่าว่าว่า วันนี้ ป๊าป๊าบอกพี่คิว
อืม
ป๊าหลอกเนี่ย
ป๊าป๊าบอก นี่
ทำอะไรปอด
เล่นเกม
เล่นเกมให้พี่คิวเหรอ
ใช่
อู้เกมอะไร
เราบอก
โอ้บอก
อ๋อสุดยอดช่วยกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องช่วยพี่คิวแต่ว่าพี่คิวต้องเขียน
ถ้ามีคนมาหาโปรดที่ไม่ใช่
อ่านทำตามคำคำของ
โปรดแล้วมีคนมาหาโปรดที่ไม่ใช่เสื้อขาวโปรดต้องต้องกดหน้าจอรัวๆนะ
นี่เหรอ
แล้วต้องให้เลือดมันลดด้วยให้มี
เล่น Roblox ไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ เนี่ย ก็ต้องถือนี้อยู่ตลอดแล้วโปรดก็ต้องกดหน้าจอ
โอ้โห
หนูเป็นน้องพี่เอกนะ
อะไรนะ
หนูเป็นน้องพี่เอกนะ
เอาอีกแล้วเปิดการ์ดเป็นน้องอีกแล้ว อ่าแต่ห้ามแต่เล่นเบาๆนะ โอเคเดี๋ยวพี่จะพาพี่คิวเขียนกันนะพี่คิวกำลังเขียนอวยพรวันเกิดเอ้ยอวยพรวันอะไรนะ
วัน
วันพ่อ
วันพ่อ
โอเคอวยพรวันพ่อโอเค ให้พี่คิวเขียนอวยพรก่อนนะ เออ
ได้หนูก็พูดว่าขอให้หมาม่าสุขภาพแข็งขอให้ป๊าป๊า
สุกเขียน
นั่นแหละ
สุขภาพแข็งแรงด้วย
นั่นแหละเราคิดว่าคำว่าสุขเขียนยังไงเขียนเลย อ่ะแล้วไง
นั่นมันขอ
มีความสุขอ่ะ
นั่นมันนะนั่นมันกอไก่แล้ว
โปรดโปรดยังรู้เลยเหรอ
ใช่
โปรดก็รู้ว่ามันเป็นกอไก่แล้วต้องเป็นอะไรสุขต้องเป็นอะไรขอไข่
เออเขียนผิด
อ่ะแก้ให้เป็นขอไข่ได้เอา
ได้ไหมอ่ะ
โปรดเป็นคนบอกนะเนี่ยเมื่อกี้นั่นมันกอไก่แล้ว
ว่าเป็นกอไก่แล้ว
เล่นเกมอะไร
เออกะ
แล้วตรงนี้ผิดป่ะอันเนี้ย
กะ อ่านะกากบาทก็ได้โอเคโอเค
กากบาท
เนี่ย เนี่ยกลายเป็นคนโปรดเป็นคนทักว่านั่นมันกอไก่แล้วโอ้โปรดยังรู้เลยเหรอว่าความสุขต้องเป็นเต้นเป็นขอไข่ใช่ไหม
ใช่
เออ <laughs> โอเคดีนะโปรดเตือนก่อนนะพี่คิวได้เออ เออโอเคเอาเอา นะเออสุดยอดแล้วเว้ยสุดยอดเออตั้งใจนะทำด้วยใจของเราใช่ปะ
แค่นี้แหละ
รักนะป้าอ๋อดูดิ
หัวใจด้วย
อ่า
เล่น
ใส่หัวใจด้วยโอเคโอเค หนูขอให้ป้ามีความสุขรักนะหัวใจสีเขียวหัวใจสีชมพูหัวใจสีน้ำตาล หัวใจสีแดง เออไหนลองเปิดข้างในดูดิว่าเป็นยังไงสมมติ
ไม่บอก
เอาก็อันนี้คลิปนี้ต้องเห็นหลังอยู่แล้วอ่ะเปิดดูดิข้างในเป็นไงแทนแทนแทน วะผิดด้านนี่เอาเก็บไว้ซ่อนไว้เก็บซ่อนไว้โอเคโอเค
เราจะว่าคุยเลยนะครับท่านป๊าป๊านะ
ป๊าอยากให้ป๊าป๊า
จะทำไม่ใครอ่ะ
อยากให้ป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรง
อุ้ยโอ้ย
อยากให้ป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรงและรักป๊าป๊านะคะ
อ่ะ อ่ะ อ่าหนูจะเป็นเด็กดีให้ป๊าป๊าไหม โอ้จะตั้งอะไร หนูจะตั้งอะไร ตั้งใจอะไร
ตั้ง ตั้งใจเรียนค่ะ
น่าดีดีมากดีมาก อะไรนะอะไรนะ
รักป๊าป๊านะคะจุ๊จุ๊
โอ้โหใครสอนเนี่ย <laughs> เอาคนนี้เองโอเคโอเค
ไปนี้รักป๊าป๊าครับ
ให้ตูดเหรอ ให้ตูดให้ตูดเหรอ
อย่าให้เห็นอย่าให้เห็นนะ ใครซ่อนตรงไหนมั่งอย่าให้ป๊าป๊ารู้นะ
หนูไม่บอกเพราะหนูชอบตรงนี้
โอเค เฮ้ย ปวดอย่าบอกนะว่าอยู่ตรงไหนอะรู้ยังป๊าป๊าไม่เห็นใช่ปะของขวัญเราอะ <laughs> เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์แอบซ่อนดีๆ โอเคโอเค
จับเด็กดีกว่า
อุ้ย
กดมาพี่หนึ่งพี่หนึ่งทำกางเกงดีๆให้ก่อน
น้องปวดต้องคิวหนึ่ง น้องปวดต้องคิวหนึ่งน้องน้องปวดไปก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ ก็นั่นบาส
ไม่นั่งลงดินั่งลงนั่งลงเออกราบป๊าป๊าโอเค
ขอให้พี่ริวเป็นเด็กดีนะครับให้โตไวๆกินข้าวเยอะๆเรียนหนังสือเก่งๆเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ของขวัญ
เฮ้ยเป็นมือด้วยอ่ะ
อย่ามานะ
โอ้โห เก่งมากเลยครับโอ้โหมีรูปด้วย
ดูดิ อ่า
โอ้โหเจ๋ง
อ่า
เจ๋ง
โอเค
ขอให้พี่ไอคิวเรียนหนังสือเก่งๆ ตั้งใจเรียนนะครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะ
ไหว้ดีๆลูกไหว้ดีๆอีกครั้งหนึ่งไหว้ป๊าป๊าไหว้สามครั้งเหมือนไหว้พระพุทธแหละเอาไปพอแล้วไปกอดป๊าป๊าบอกรักป๊าด้วย
อ่าเออ
ให้ยังให้ยัง
น้องขวัญครับ
ให้ยัง
อะไรอีกโอ้โห โอ้ยับหมดแล้วเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย
ของบอส อาทีนี้น้องกดคิวหนึ่งอ่ะน้องกดคิวหนึ่งนะ
น้องปวดร้องไห้ทำไมคะ
อุ้ยไหนของขวัญน้องล่ะ ไหนของขวัญน้อง
โอ้โห
อ่
อย่างเจ๋งอย่างเจ๋ง
ของของน้องโปรดคิว
า
ขา
ไปเร็วไปหาป๊าป๊าเร็วไปหาป๊าป๊าบอกรักป๊าป๊าลูกชาย ลูกชายแม่เออ
อ่าน้องยูเอาเองนะ
เอาโยสิเป็นโย
น้อง เออถือไว้ถือไว้ครับน้องยูโอเค
มานี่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 
มาแล้วแมนยูมาแล้วคร้ับ
โอ มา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 ลูกชายคนเล็ก
อ่า
โอ้ ให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับให้เป็นเด็กดีของคุณแม่คุณพ่อนะครับเรียนหนังสือเก่งๆอย่าดื้ออย่าซนนะลูกนะ
อ่ะ อืม ครับอ่า
อากาศค่ะอากาศเลย
<laughs> อากาศ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงทำไม่เป็นนะ
ทำได้ไหมครับได้ไหม <laughs> นะเดี๋ยวปีหน้าทำได้แน่นอน
ไม่เป็นโอ้เก่งมากลูก
ไหว้ตรงนี้ไหว้ตรงนี้
หนึ่งสองสาม
พนมมือพนมมือ
<laughs>
โอเคแค่นี้ก็โอเคละ
พนมแบบนี้ไม่ได้ไหว้
จ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
จะเอา
อ่ะให้ใหม่ก็ได้ ให้ใหม่ไหมคะ
ให้หน่อยไหมเอ๊ะไม่สนใจละ
โอเค
เราพี่โกรธ
ไหนคะ
เนี่ย โอ้
อ่ะพี่เอกถ่ายยัง
ให้อายุบ้านขวัญยืนลูกนะให้เรียนหนังสือเก่งๆเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะครับ
นั่งดีๆ
ไม่ดื้อไม่ซนนะครับ โอ
รับ้พรรับพร
เก่งที่สุดเลยครับ เก่งที่สุดเลยลูกสาว
อ๋อป๊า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 เดี๋ยวไหว้ป๊าป๊ากันสิ
เฮ้ย
เอาไหว้ตรงตักนี้ก็ได้
อืม
อีกลูกเอาอีกสองครั้ง ป๊าป๊าเหมือนพระพุทธนะลูกอีกครั้งอีกครั้ง โอ้ยเห็นหน้าหรือเปล่าไม่รู้พี่เอกเอ๊ะ
เก่งมากเลยครับ
เห็นครับ
อ่ะเอาของ
ของ
เอ้ย
ขวัญ
ขวัญของขวัญ
เอ้ยเอ้ย อยู่ตรงไหนตรงไหน
ของขวัญครับ
ตรงไหน
โอ้โห สวยจังเลย
เขาจะเปิดให้
นี่ดูดูเปิดให้ดูด้วย
ไหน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 ตื่นเต้นจังเลย
เปิดให้ ตื่นเต้นป๊าป๊าตื่นเต้น
นี่ดูสิเอ้ยเอ้
โอ้โห
ป๊าป๊า
ย
โอ้โหรูปสวยจัง
ดูสิ บอกแล้วป๊าป๊าจะตื่นเต้น
ระบายสีสวยด้วย โอ้เก่งมากเลยครับมาจุ๊บหน่อย
อืม
จุ๊บหน่อย
กอดป๊าป๊าหน่อยนะกอดป๊าป๊าหน่อยกอดป๊าป๊าหน่อยเร็ว
อ้าวกอดป๊าป๊าด้วยโอ้ยรักป๊าป๊าบอ้กรักป๊าป๊าด้วย
โอ ยลูกสาวของป๊าป๊าเนี่ยจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
แก้มจุ๊บแก้มบอกรักป๊าป๊าด้วยลูก
โอ้
บอกรักป๊าป๊าดิ บอกดิเอ๊ะเขิ
<laughs>
น
อืม